สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน1คันนะครับทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบายและคันนี้สวยสุดๆเลยครับกับ Honda City นะครับมือเดียวป้ายแดง 1.5 นะครับเครื่อง 1,500 ตัว V นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆครับรถปี 2011 นะครับดูแลศูนย์จนปัจจุบันเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับสีสวยเต็มภายในงามยางดอกเต็มสมบูรณ์สุดๆสำหรับคันนี้นะครับผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ Honda City นะครับมาชมได้มาเช็คได้ครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 189,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยสีสวยเต็มนะครับดูแลศูนย์ตลอดจนปัจจุบันเป็นมือเดียวป้ายแดงนี่เลยครับใครสนใจถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับสวยๆครับดูดอกยางนะครับครบจบแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ทนนะครับอะไหล่ดูแลง่ายหาได้สบายครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานผ่อนชิวๆเน้นใช้งานนะครับใครยังหารถมือสองเรายังคงหารถมือสองสวยๆมาฝากนะครับคัดแล้วเช็คแล้วรับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีก1เดือนนะครับรถสภาพพร้อมนะครับคันนี้ภายในสวยกริบเลยครับดูแลมาดีนะครับไมล์ประมาณ 160,000 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี 2011 นะครับดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับภายในสภาพกริบๆเลยนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปวิดีโอนะครับว่าจะสวยจริงหรือเปล่านะครับใครถูกใจเข้าใจนะครับไลน์มาได้ครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับกับรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับเอกสารคู่มืออยู่ครบเลยครับมาชมคลิปนะครับภาพเต็มๆสวยๆครับสีสวยสภาพงามมากๆนะครับสวยเต็มครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ซื้อเป็นรถคันที่2หรือจะเป็นคันแรกก็ดีนะครับเน้นใช้งานก็ทนประหยัดนะครับนี่อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสีสวยสภาพงามยางดอกเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สรถสวยสภาพครบจบรับประกันการโอนนะครับรับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีก1เดือนนะครับคันนี้ช่วงล่างกริบเลยครับนิ่มไม่มีดังเลยครับลองมาชมภายในนะครับจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับภายในเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมที่เราเรียกกันนะครับ Center Lock Airbag ครับตัวนี้ นี่เลยครับสวยๆนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับมาชมได้มาเช็คได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราคัดรถสวยเช็ครถสวยนะครับใครที่กำลังหารถไฟฟ้าก็ เลือกได้ครับใครที่กำลังหารถมือสองมาทางนี้ครับผมไม่กักครับว่าคุณจะไปซื้อรถไฟฟ้าหรือจะซื้อรถมือสองก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องรถมือสองนะครับผมยังคัดสวยๆมาฝากนะครับถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับลองเช็คข้อมูลได้ครับรับประกันการโอนนะครับรับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถทุกคนนะครับ รถสวยรถสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้สภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานจะสดจะผ่อนก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับชอบแบบไหนพร้อมแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับรถเดิมรถดีรถสวยจัดมาฝากสมาชิกนะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับสีขาวสวยๆไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรนะครับสำหรับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มๆไม่มีดังครับรับประกันครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดและเช็คให้เรียบร้อยและก็รับประกันด้วยครับว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำรับประกันการโอนทุกกรณีครับรับประกันการจัดส่งส่งถึงบ้านรับรองได้รถแน่นอนนะครับใครอยู่ใกล้ๆแล้วก็ขับส่งนะครับใครอยู่ไกลๆก็จะขึ้นรถเทรลเลอร์ไปให้นะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบครับจบแน่นอนสำหรับคันนี้